แบมแบมเผยรับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อ้ายคนหล่อลวงเพราะเป็นแฟนคลับนางเอกคนนี้ สวัสดีทุกคนนะคะหนุ่มแบมแบมกันพิมุกภูวกุลหนุ่มหล่อมากความสามารถค่ะบอยแบนด์ชื่อดังจากเกาหลีใต้แห่ง GOT เซเว่น ล่าสุดนะคะหนุ่มแบมแบม GOT เซเว่น ได้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะไอดอลเคป๊อปคนแรกค่ะที่แสดงในช่วงพักครึ่งแรกนะคะของ เอ็น บี เอ เขาทำหน้าที่เป็นทูตระดับโลกนะคะของ Golden State Warriors สมาคมบาสเกตบอลแห่งชาติเรียกได้ว่าโด่งดังมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากล่าสุดค่ะหนุ่มแบมแบมมาเมืองไทยบ้านเกิดนะคะยังได้มาเริ่มออกรายการ The Driver ค่ะทางช่อง YouTube Channel นะคะของ The Driver โดยมีพิธีกรสามคนนะคะโอ๊ตปราโมทย์ พีซกาชัยพลอยหอวังค่ะได้ร่วมพูดคุยหลากหลายนะคะในเรื่องชีวิตของแบมแบมโดยลุคหนุ่มแบมแบมในวันนั้นนะคะก็คือหล่อดูดีออร่ามาเต็มในบางช่วงบางตอนของรายการนะคะหนุ่มแบมแบมได้พูดถึงการชื่นชอบนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกค่ะซึ่งก็ชื่นชมชื่นชอบในฐานะแฟนคลับค่ะและเจ้าตัวได้รับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อ้ายคนหล่อลวงนะคะก็เป็นเพราะใบเฟิร์นโดยพูดถึงตอนที่ไปร่วมออกรายการ The Driver เป็นครั้งแรกค่ะว่าตอนแรกผมว่าครั้งแรกผมน่าจะเห็นพี่ใบเฟิร์นก่อนครับผมซึ่งคุณพิธีกรนะคะบอกให้หนุ่มแบมแบมได้พูดอีกเพราะว่าผมชอบพี่ใบเฟิร์นครับเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับตอนเรื่องของ จี ดี เอช อันนั้นอะครับเรื่องไอ้คนหล่อลวงอะครับที่ผมรับก็เพราะว่าเป็นพี่ใบเฟิร์นเล่นครับผม คุณพิธีกรนะคะได้ถามต่อว่าช่วงมาแบมได้มาที่เมืองไทยมีรายการติดต่อมาเยอะไหมแบมแบมได้บอกว่าก็มีรายการโหนกระแสครับที่ผมเพิ่งจะออกไปพิธีกรได้ถามต่อว่าแล้วมีโปรเจกต์ส่วนตัวมีอะไรบ้างครับแบมแบมได้บอกว่าก็จะมีอัลบั้มก็เพิ่งจะโปรโมทเสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็เตรียมตัวกับงาน เอ็น บี เอ ครับแล้วก็ไปที่ แอล เอ ทำเพลงแป๊บหนึ่งประมาณห้าวันค่ะเพื่ออัลบั้มหน้า แล้วคุณพิธีกรค่ะได้ถามต่อว่าแบมแบมจะอยู่ไทยอีกนานไหมเจ้าตัวนะคะได้บอกว่าคือผมมาเมืองไทยประมาณสิบวันผมท้องเสียสิบวันเลยกินอะไรเผ็ดๆตลอดเลยชอบกินส้มตำปลาร้าพริกเจ็ดเม็ดมีร้านประจำไหมแบมแบมก็บอกว่าคือไม่รู้มีร้านหนึ่งที่ผมชอบมากเลยตรงหมู่บ้านเก่าของผมที่ผมเคยอยู่ตอนนั้นเป็นรถเข็นครับคุณพิธีกรได้กล่าวเสริมว่าเธอตัวจริงเพราะต้องเป็นรถเข็นแล้วแบมแบมนะคะได้กล่าวต่อว่าแล้วผมก็ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือที่อนุสาวรีย์ก็คือชอบมากครับพวกยำก็ชอบยำปลาสลิดกับข้าวต้มแบบนี้ครับยำขนมจีนก็ดีนะครับพูดแล้วผมก็หิวอะไรประมาณนี้ เวลาแบมแบมได้ออกงานเจองานที่สุดแปลกไหมคืองานอะไร เจ้าตัวนะคะได้บอกว่าเคยไปถ่ายทำรายการทหารที่เกาหลีครับไปประมาณสองอาทิตย์ อันนั้นน่ะคือเป็นอะไรที่หนักที่สุดเท่าที่ผมทำมาแล้วครับ ที่เข้าไปถ่ายทำรายการคือไม่เห็นกล้องเลยครับ คือเขาซ่อนกล้องเอาไว้อยู่ไกลมากๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีกล้องอยู่ตรงไหนบ้าง เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับทหารที่เขาเป็นทหารอยู่จริงๆครับประมาณนี้ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่หนุ่มแบมแบมได้ไปร่วมออกรายการที่ผ่านมาค่ะ ที่ช่วง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ